สวัสดีค่ะยายปาจ้าวันนี้ยายปาพามาดูต้นหญ้าเอ็นยืดเนาะนะคะ ต้นก็จะเป็นประมาณนี้เนาะนะคะวันนี้ยายปาจะมาเก็บละค่ะเนาะนะคะดอกหญ้าเอ็นยืดจะต่างจากตัวเมียคือจะเป็นแบบนี้เนาะนะคะจะสั้นๆนะคะถ้าของตัวเมียจะยาวๆเนาะนะคะนี่ของตัวผู้นะคะยายปาก็จะมาเก็บเม็ดด้วยนะคะแล้วก็จะเก็บใบด้วยเนาะนะคะวันนี้เนาะ ยายปาก็พามาชมก่อนเนาะ เนี่ยนะคะยายปาก็จะพามาดูเนาะนะคะดอกหญ้าเอ็นยืดก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ดอกหญ้าเอ็นยืดนะคะ นี่ดอกแก่แล้วนะคะวันนี้ยายปาก็จะมาเก็บดอกแก่นะคะเพื่อไปเพาะนะคะ เพาะพันธุ์ที่เมืองไทยนะคะของตัวผู้นะคะอันนี้ของตัวผู้เขาก็จะมีแบบสั้นๆแบบนี้นะคะ เนี่ยนะคะเดี๋ยวยายปาจะไปเก็บให้ดูเนาะ พี่น้อง ยายปามาหาเก็บหญ้าเอ็นยืดริมแม่น้ำ อ่ามันก็เป็นสะพานข้างบนเป็นสะพานสำหรับ อ่า ผู้เฒ่าผู้แก่ที่ว่าใช้ รถเข็นเนาะนะคะเดินไปเดินมาเนาะนะคะแต่ว่าวันนี้บ่มีคนเด้ ยายปามามาเก็บแล้วก็จะเก็บอ่า อะไรจะเอาดอกติดไปด้วยนะคะคือจะจะไปเด็ดที่บ้านเนาะนะคะไม่ให้เสียเวลามากเนาะ เนี่ยยายปาก็มาเก็บนะคะ เนี่ยนะคะ เก็บกองกองไว้ก่อนเนาะนะคะเดี๋ยวยายปาก็จะไปเก็บต่อเดี๋ยวจะพี่น้อง มาเด้อมาช่วยยายปาเก็บ กัน ลุยป่าเก็บหญ้าเอ็นยืด ยายปาก็จะเก็บข้างกระเป๋านี่ด้วยเนาะ ตรงนี้บ่ค่อยงามเลยพี่น้อง แต่มันมีดอกยายปาก็จะเอาดอกด้วยเนาะนะคะ จะเอาดอกเก็บไป ตากแดดนะคะ เพื่อเอาไว้ทำพันธุ์เนาะเวลากลับไปเมืองไทยจะเอาไปเมืองไทยด้วยนะคะเอาไปหว่านนะจ๊ะ ได้ยินป้านอนเสียงเนาะ อันนี้ต้นแก่นะคะ ปลาก็ได้เยอะพอสมควรเด้พี่น้องจะค่อยๆเก็บมันเทีละนิดเทีละหน่อยเด้ เนี่ย ได้อยู่ ทางการทางอะไรเก็บไปหมดเลยพี่น้อง เด็กมันหลายเด้ต้องรีบ เก็บใส่ถุงก่อน ม้วนๆค่อยไปทำความสะอาดบ้านทีหลังพี่น้อง ล้างแล้วก็ยุบเหลือบ่บ่เท่าไรหรอกพี่น้อง ยายปาก็พามาเก็บเด้ วันหยุดของยายปานะ หยุดยาวพี่น้อง หยุดเป็นอาทิตย์ปุ่นนะ อืม เก็บใส่ถุง ได้ขนาดนี้เลยพี่น้องเนี่ย
หญ้าเอ็นยืดตัวเมียยายปาเก็บมาวันนี้ล้างเรียบร้อยแล้วเด้อจ้า คลิปนี้ยายปาก็ต้องขอตัวลงก่อนเด้อจ้า สวัสดีค่ะ